สองคนนั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมอง เห็นแต่โคลนตม ส่วนอีกคนมีสายตาแหลมคม มองเห็นแต่ดวงดาวแพรวพราว Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับ ทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางและว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควและเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญาบังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามา ทำความรู้จักกันเข้ามาพูดคุยและสนทนากันทางไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาล่ะนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ผมได้มีโอกาสเข้ามานั่งพูดคุยและเข้ามานั่งทักทายนะครับแฟนคลับทุกๆท่าน อย่าลืมนะครับหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่ในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับที่ผมได้ทำคลิปนะครับเอาไว้ เมื่อท่านชมแล้วหากท่านดูแล้วว่านะครับในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์นะ อ่าก็อย่าลืมนะครับนะ เข้ามาช่วยกันทำการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับที่สำคัญนั้นก็อยากจะให้ เข้ามาช่วยกันเขาเรียกว่าเชิดชูบูชาบารมีของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ อ่าก็คือให้เป็นที่ รู้จักนะครับนะ ไปเขาเรียกว่ารุ่นสู่รุ่นว่ากันง่ายนะครับนะถ้าเราไม่ช่วยกันทำการเผยแพร่นะครับนะทำความเชิดชูบูชาบารมีของครูบาอาจารย์ อ่าก็สิ่งดีๆเหล่านี้มันก็จะ เลือนหายไปนะครับในที่สุดก็จะสูญหายไปนะ แต่หลักความเป็นจริงนะครับถ้าพูดถึงชื่อของหลวงพ่อเดิมนั้นนะต้องบอกว่าเป็นที่รู้จักของผู้คนนะต้องบอกว่าขาจรขาจายไปทั่วทุกที่ทุกคนทุกแห่งนะทั้งในและต่างประเทศก็ต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยนะ นะครับอ่าโดยเฉพาะคนในยุคก่อนๆนะครับนะ อ่าก็ เอ่อเป็นที่รู้จักของหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับเรียกว่า มากเลยทีเดียวนะครับนะ ถ้าโดยเฉพาะในเรื่องของมีดหมอนะครับนะส่วนใหญ่ถ้าเอ่ยถึงมีดหมอแล้วก็มักจะ เอ่ยถึงมีดหมอหลวงพ่อเดิมก่อนใครๆนะครับนะ แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นต้องบอกว่า ท่านมี เขาเรียกว่าเป็นที่รู้จักของคนนะครับนะโดยเฉพาะทางด้านมีดหมอนี่ต้องเรียกเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทยนะ อ่าเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทยนะครับนะ อ่าแล้วที่สำคัญก็คือ ในเรื่องของอานุภาพนะหรือว่าพุทธคุณนี่แหละนะ อ่าเป็นที่รู้จักกันอย่างดีมากๆเลยทีเดียวนะ อ่านะครับนะเป็น อ่าบางท่านก็ถามผมเข้ามานะครับอยากจะ มีไว้สักเล่มอาจารย์ Nakarin ประมาณนี้นะ แต่ก็มีแล้วก็ยังไม่ทราบว่าจะใช้นะครับนะแบบไหนอย่างไรนะ ถามเข้ามาว่ามีหลวงพ่อเดิมมีแล้วจะใช้ ทางด้านไหนได้บ้างประมาณนี้นะครับนะ จริงๆมีหลวงพ่อเดิมนะครับนะก็ต้องเรียนตรงๆว่าในเรื่องของพุทธคุณหรือว่าอานุภาพนั้น เขาเรียกว่าครอบจักรวาลนะ ถ้าจะพูดคำนี้ก็คงไม่ผิดนะ มีตั้งแต่ เมตตามหานิยมไปยันนู้นนะครับนะมหาอุดนู่นเลยนะ โดยเฉพาะในเรื่องของ ถ้ารายละเอียดปลีกย่อยไปเนี่ยก็จะ ถ้าเล่าจริงๆแล้วก็จะเยอะมากนะครับก็ยาวมากนะเอาเป็นอันบ้าในเรื่องของภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายแม้กระทั่งคุณไสยมนต์ดำ พวกยาสั่งยาพิษนะ พวก เขี้ยวงาอะไรต่างๆพวกนี้ก็นั่นแหละครับนะมีหลวงพ่อเดิมสามารถที่จะไปสยบ นะในเรื่องพวกนี้ได้ทั้งหมดนะต้องบอกว่าได้ทั้งหมดเลยนะครับนะ ก็เป็นอันว่านะครับก็ไม่อยากที่จะต้องไปอวดโอ้โฆษณาอะไรที่มันมันมากเกินไปนะเป็นอันว่าอยากให้ท่านได้ลองชมดูก่อนนะเพียงแต่ว่าชมแล้วนะครับนะติดตรงไหน หรือว่าอยากจะทราบนะครับรายละเอียดเกี่ยวกับ มีดเทพสัตราหรือว่าเครื่องรางของครูบาอาจารย์นะครับโดยเฉพาะมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับที่ผมได้วางไว้อยู่นะ อ่าก็ให้ท่านกดเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ กดเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกๆคำถามนะครับนะ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอน ยกเว้นคำถามเดียวและคำตอบเดียวก็ได้เคยขออนุญาตเอาไว้นะครับต้องบอกว่าแทบจะทุกคลิปทุกวิดีโอนะ ทำไมถึงต้องบอกไว้ทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับก็เนื่องจากว่ามันมีท่านใหม่ๆนะครับเข้ามาติดตามกัน เยอะเหลือเกินนะครับนะเข้ามาติดตามเยอะบางท่านก็ อ่าเป็นท่านเก่าก็ได้ทราบแล้วล่ะนะครับว่ากฎจรรยาบรรณหรือว่ากฎของเซียนนะครับนะ อ่ามีแบบไหนอย่างไรนะถ้าเซียนจริงๆก็จะไม่ตอบเรื่องพวกนี้นะครับ นะ อ่าก็เป็นอันว่านะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตเอาไว้กับท่านใหม่ๆก็คือขออนุญาตไม่ตอบนะ ก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามแล้วก็เป็นคำตอบดูเหมือนจะดีนั่นแหละนะครับนะเมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะ ก็ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นเป็นคำถามและเป็นคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของคน และคนที่ถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานะครับนะ อ่าอันนี้ก็เรียนท่านตรงๆว่ามันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีก็เป็นนั้นว่าได้ขออนุญาตเอาไว้แล้วนะครับนะก็จะไม่ตอบนะ อ่าก็ เรียนเอาไว้อย่างนี้นะครับนะ อ่าเอาละครับวันนี้ก็ผมจะนำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับก็มาให้ท่านได้รับชมนะครับเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะของหลวงพ่อเดิมนะ อ่าเป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ อ่า อ่าเป็นเฉพาะใบของมีดเล่มนี้อยู่ที่ห้านิ้วรวมด้ามฝักเก้านิ้วพอดีนะครับเก้านิ้วเป๊ะพอดีเลยนะ อ่าแล้วก็มีความหลากหลายนะครับมีดที่วางไว้ให้ท่านได้ชมอยู่ไปอ่าเขาเรียกว่าเป็น background นะให้ท่านได้รับชมไปด้วยนะครับแต่ที่จะมาเปิด ให้ท่านได้รับชมทั้งภายนอกและภายในก็จะเป็นเล่มนี้นะครับนะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ของหลวงพ่อเดิมนะ อ่าเฉพาะใบนะครับนะอยู่ที่ สามนิ้วเฉพาะใบอยู่ที่ห้านิ้วนะครับรวมนับฝักเก้านิ้วอ่าเห็นไหมผมก็จะหลุดไปอยู่เรื่อยนะครับนะ ก็นั่นแหละครับไม่ว่าคนเรานั่งคุยนั่งทำงานนานๆเนี่ยผมว่ามันมีหลายคำที่มันหลุดไปพังไปพลาดไปนะ อ่านะครับก็ต้องถ้าเกิดว่ามันมีคำไหนที่มันหลุดไปนะครับไปกระทบกระทั่งความรู้สึกดีๆของท่านนะก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ อ่านะครับนะเพราะฉะนั้นการที่เราศึกษาเรียนรู้นะครับนะอะไรก็แล้วแต่ผมว่าผมอยากให้ท่านเนี่ยก็คือค่อยๆเลือกนะ อ่าก็คือคำที่ดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับนะหรือเลือกสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ไปใช้งานดีกว่านะ อ่าคนพูดจะพูดยังไงแบบไหนก็ช่างเถอะนะครับนะ อ่าแต่สิ่งที่จะบอกท่านและก็ชี้แนะท่านได้ดีที่สุดก็จะเป็น สิ่งที่ท่านเห็นอยู่หน้าจอขณะนี้นะครับนะเป็นล้วนแต่ว่าเป็นมีดของครูบาอาจารย์นะ อ่าแล้วก็ที่เป็นมีดที่ต้องบอกว่าได้ผ่านการคัดเลือกนะครับนะผ่านการคัดกรองมาจากผมเรียกว่า ชั้นหนึ่งแล้วล่ะนะครับนะถือว่าได้คัดกรองมาดีที่สุดแล้วส่วนท่านจะมองเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรนั้น จริงๆมันก็อยู่ที่ท่านแล้วล่ะนะครับนะ อ่าอยู่ที่ท่านแล้วนะ อ่าเพราะฉะนั้นท่านต้องเป็นผู้เลือกนะครับเป็นผู้เลือกนะ อ่าคนจะได้ของดีหรือไม่ดีไปเนี่ยผมว่าการ มองนะครับนะการมองนะการมองเห็นนี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับบางคนก็เห็นดอกบัวเป็นกงจักรบางคนก็เห็นกงจักรเป็นดอกบัวนะ มองสิ่งที่ดีก็กลายบอกว่าไม่ดีมองสิ่งที่ไม่ดีก็บอกว่าดีก็มีเยอะแยะมากมายไปนะ อ่าตรงนี้แหละครับนะ จึงมีคำกล่าวไว้ว่านะครับนะ เขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นอย่างน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย แต่จงมองหาสิ่งดีดีเพียงส่วนเดียว และอย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ่ยเหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริงนะ อันนี้ก็ ฝากไว้นะครับนะท่านต้องเป็นผู้เลือก นะ ต่อให้ผมบอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับนะที่สำคัญมีดแต่เล่มเนี่ยผมก็จะไม่บอกนะครับว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะ อยากให้ตัวท่านเองเป็นผู้ที่บอกนะครับนะ อ่า ก็คนส่วนใหญ่อย่างที่ผมบอกคนที่ใช่ก็มักจะเห็นในสิ่งที่คนอื่นๆมองไม่เห็นนะเป็นเรื่องปกตินะครับคนจะได้ของดีมีไว้ในครอบครองนั้นก็ต้องอยู่ที่การมองล้วนๆเลยนะถ้าคนมองเห็นก็จะเห็นเต็มไปด้วย อ่าเขาเรียกว่าเพชรนะนะจะเห็นเป็นเพชรส่วนคนมองไม่เห็นก็เห็นไปด้วยโคลนตมนะ อ่านะครับนะคนมองเป็นก็จะเห็นแต่เพชรแพรวๆไปหมดนะอย่างนี้เป็นต้นเอาละครับก็นะ พอมาถึงตรงนี้แล้วนะครับก็ขออนุญาตก็จะ หยิบมีดเล่มนี้นะครับหยิบมีดเล่มนี้มาให้ท่านได้รับชมนะ มีดเล่มนี้ถือว่านะครับก็อย่างที่ผมบอกนะถ้าเป็นมีดยุคต้นนี่ก็ ดูรูปลักษณ์จะไม่สวยนะครับนะ ถ้าคนไหนติดในเรื่องของรูปลักษณ์เนี่ยอาจจะสูญเสียโอกาสครั้งใหญ่ต้องบอกว่าอย่างนั้นนะ แต่ถ้าคนมองเป็นก็จะเห็นเสน่ห์เต็มไปด้วย ความเป็นเสน่ห์นะ อ่านะครับถ้าคนมองเป็นนะ แต่ถ้าคนมองไม่เป็นก็จะ เห็นเป็นโคลนตมไปเลยนะ อ่าเพราะนั้นตัวนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับนะ อ่าก็ ถ้าไหนไปติดความสวยงามไปติดภาพลักษณ์ที่สวยๆนะครับนะเล่มสวยๆถ้ามีดสวยต้องเป็นมีดยุคกลางและมีดยุคปลายนะครับนะ อ่าก็เป็นมีดที่ได้ผ่านการ พัฒนามาเรียบร้อยแล้วนะ อ่าสมัยก่อนถ้าเป็นมีดยุคต้นๆเองเนี่ยก็จะเป็นมีดที่ยังไม่ได้มีฝีอ่าเขาเรียกยังไม่ได้มีช่างนะครับได้ไม่ระบุช่างที่ชัดเจนนะช่างที่มาสร้างมาทำก็จะเป็นช่างชาวบ้าน นะ อ่าเป็นช่าง ยุคต้นนะครับนะ หลวงพ่อไม่ได้ระบุชื่อเอาไว้ แต่ที่เราได้รู้จักนะครับในยุคปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นช่างชิ้นช่างซ้อนช่างแม้นช่างไข่แล้วก็ช่างทินช่างทมอย่างนี้เป็นต้นนะ อันนี้เป็นช่างยุคกลางทั้งสิ้นเลยนะครับนะ อ่า แล้วช่างยุคต้นเป็นใครล่ะทำไมถึงไม่ได้รู้จักสักคนเดียวเลยประมาณนี้บางท่านก็ถามเข้ามานะครับนะจริงๆก็ หลวงพ่อท่านไม่ได้ระบุเอาไว้นะครับนะก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่า รุ่นก่อนนะเป็นยุคโบราณจริงๆนะเป็นรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายนะของช่างยุคกลางนะครับ นะต้องเรียนตรงๆนะครับว่าถ้าเกิดว่าไม่มีรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายหรือรุ่นพ่อนะครับนะเราก็คงจะไม่รู้จักช่างที่ผมได้เอ่ยไปเมื่อสักครู่นี้นะ อ่าเช่นช่างชิมแล้วก็ช่างซ้อนช่างแม้นช่างไข่ช่างทินช่างทมอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ ทั้งหมดทั้งมวลที่เอ่ยมานี่ก็ล้วนแต่ว่าเป็นลูกเป็นหลานของท่านทั้งสิ้นนะ ก็คือช่างชาวบ้านหรือเรียกว่าช่างยุคต้นเนี่ยท่านเป็นครูบาอาจารย์นะเป็นผู้ที่ได้ประสิทธิ์ประสาทนะครับในด้านวิชา การสร้างมีดตีมีดมา จนเรียกว่ามี พวกเขานะครับนะ ได้มาสร้างมีดให้กับทางวัดหนองโพหรือว่าให้กับหลวงพ่อเดิมของเรานี่แหละนะครับนะ จนเป็นที่รู้จักของอพวกเราในยุคปัจจุบันนะ ก็คือท่านก็เป็นครูบาอาจารย์ที่ สร้างมีดตีมีดส่งให้กับทางวัดหนองโพนะครับนะหรือว่าให้กับหลวงพ่อเดิมของเรานะ เอาล่ะครับก็นะครับนะ เมื่อเราก่อนจะไปชมในส่วนของภายในก็มาลองดูในส่วนของภายนอกนะครับนะให้มัน ชัดๆนะผมพยายามจะซูมให้ท่านเห็นในเรื่องของ เนื้อไม้นะครับนะ มีดยุคต้นนี่มีอายุเป็นร้อยปีนะครับนะ มีอายุเป็นร้อยปีนะ ผมจะไม่บอกว่ามีดนั้นดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับนะ อลองท่านดูออยากให้ท่านดูนะครับนะด้วยสายตาของท่านก่อนนะ ว่าดูแล้วนะครับจะสมกับที่ผมได้กล่าวไปนะครับในเรื่องของอายุนะครับต่างๆพวกนี้หรือเปล่าประมาณนี้นะ อ่านี่นะครับนะที่สำคัญนะครับมีดเล่มนี้จะเป็นเสมาใบโพเต็มใบนะขออนุญาตซูมนะ อ่านะครับเป็นเสมาใบโพเต็มใบนะครับนะ อ่านี่แหละครับเป็นศิลปะของช่างชาวบ้านนะ อ่านี่เลยนะครับนะ อืมนะ อืม มองตรงไหนอย่างไรก็จะนะครับนะเต็มไปด้วยนะ อ่าความเป็นเสน่ห์นะความเป็นธรรมชาติความเข้มขลังนะครับแล้วก็ความเก่าความเป็นจริงอย่างนี้เป็นต้นนะ อ่านี่นะครับนะเมื่อกี้ดูจากภายนอกนะครับนะ ดูจากภายนอก นะทีนี้เรามาพอชักใบออกมาก็มาดูในส่วนของภายในบ้างนะ อ่านะครับนะภายในก็คงไม่ต้องบอกว่าเก่าขนาดไหนนะครับนะต้องเรียกว่าทั้งเก่าและทั้งเก่าเลยทีเดียวนะ อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับทั้งรูปลักษณ์ภายนอกและก็ภายในนะ อ่าถ้าคนไหนติดความสวยนะครับนะ อาจจะสูญเสียโอกาสครั้งใหญ่อย่างที่ผมบอกนะครับนะ ก็บางคนนะครับบางลูกค้าหลายๆท่านนี่ก็ที่ขอแบ่งผมไปนะ ถ้าพูดถึงมีดยุคกลางหรือว่ามีดยุค ปลายเนี่ยนะครับเขาจะไม่ค่อยชอบนะส่วนใหญ่ เขาจะมาขอแบ่งจะเป็นมีดยุคต้นทั้งสิ้นเลยนะ เขาบอกว่ามองยังไงก็ เต็มไปด้วยเสน่ห์นะอ่านี่นะครับเนี่ยเขาเรียกว่าคนมองเป็นนะ ให้มองตรงไหนมุมไหนก็จะเห็นเป็นแต่ความเข้มขลังนะครับนะ ความวิจิตรนะความงดงามของ อ่ามีดยุคต้นนะ เออผมก็ยัง ชื่นชมว่าเขานะครับ อมองแปลกกว่าคนหลายๆคนนะ แม้แต่บางทีผมเองมองเนี่ยผมก็ว่าไม่สวยนะครับนะไม่งดงามไม่ยุคต้นนะครับแต่เขามองเขาบอกว่ายิ่งมองยิ่ง เห็นความใช่ นะยิ่งมองนานเท่าไหร่ยิ่งใช่เท่านั้นอ่าประมาณนี้นะอ่าอันนี้คือลูกค้าหลายคนนะครับนะลูกค้าหลายคนที่มาขอแบ่งกับผมนะ อ่าผมเอามีดยุคกลางนะครับเอามีดยุคปลายไปวางคู่ไว้เขาไม่หยิบนะ อ่าเขาจะหยิบมีดยุคต้นนี้แหละนะครับนะ อ่าทั้งทั้งที่มองข้างนอกก็มองว่านะผมมองเองผมผมก็ยังบอกว่าไม่สวยนะ แต่เขามองว่ามันสวยนี่นะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นเรื่องธรรมชาติของ การมองของคนนะอย่าไปคาดหวังให้ทุกคนเห็นเหมือนเราคิดเหมือนเราและทำเหมือนเรานะครับนะผมจึงบอกว่า เวลาเราอยากจะได้มีดไว้ในครอบครองสักเล่มหนึ่งนะครับนะท่านอย่าไปฝาก นะอย่าไปฝากความหวังไว้กับใครนะครับคนใดคนหนึ่งนะ ต่อให้มีดท่านบอกว่าสวยแค่ไหนถ้าท่านไปให้คนอื่นเขาดูนะครับเขาบอกว่ามันไม่สวยนะครับนะมันไม่น่าเล่นหรอกมีดเล่มนี้ประมาณนี้นะ เป็นอันว่าถ้าเกิดว่าท่านมองแล้วว่าใช่นะครับนะมันตรงจริตของท่านนะครับนะท่านเอาเซนส์นะครับรายละเอียดนะ ผมว่าเซียนเก่งๆนะ ต่อให้เก่งแค่ไหนเขาบอก ผมว่ามองการมองจริงๆสู้คนมีเซนส์ดีๆไม่ได้นะ อ่านะครับนะ เซนส์นี่แหละเขาเรียกว่าเป็นตัวที่ปราบเซียนนะครับนะ อ่าก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าท่านชมแล้วถ้าท่านมองว่าใช่แล้วถ้าตรงจริตท่านแล้วนั่นแหละครับก็คือเนื้อคู่ของท่านแล้ว ท่านเป็นผู้ที่มีความคู่ควรกับสิ่งนั้นแล้ว นะครับเรียนตรงๆถ้าเกิดเป็นมีดหลวงพ่อเดิมจริงๆอ่ะนะ อ่านะครับใครมีไว้ในครอบครองเนี่ยผมว่าถือว่านะครับนอกจากเป็นผู้ที่โชคดีแล้วที่ยิ่งกว่านั้นก็คือในเรื่องของ บารมีนะครับนะเป็นผู้ที่มีบารมีคู่ควรกับ หลวงพ่อนะครับนะ พูดถึงมีดหลวงพ่อเดิมไม่ใช่ว่าใครก็จะมีไว้ในครอบครองได้นะครับต่อให้คุณมีเงินแค่ไหนอย่างไรบางทีคุณมองไม่เห็นสักอย่างเดียวนะ จบเลยครับนะ อ่ามีเงินเยอะแค่ไหนก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้มีสิทธิ์ที่จะได้ครอบครองมีดหลวงพ่อเดิมนะ ทำไมถึงว่าอย่างนั้นนะครับไม่ใช่ว่าเขามีเงินแล้วเขาซื้อไม่ได้เขาซื้อได้ครับแต่เขามองไม่เห็น เอ่อเขามองเห็นเป็นโคลนตมเอางี้ดีกว่านะ อ่าสู้มีคนมีเงินน้อยๆนะครับแต่เขามีความใฝ่ฝันนะครับที่สำคัญนั้นเขามองเห็นนะ อ่าเขามองว่าเป็นเป็นดวงดาวนะครับเป็นดาวนะ แต่ต่างกับคนอื่นมองเห็นเป็นโคลนตมอย่างนี้เป็นต้นนะ อ่าดังคำที่ผมได้กล่าวเอาไว้นะครับนะ อ่าก็เรียนให้ท่านทราบอย่างนี้แหละนะครับนะ นะผมจะไม่บอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับนะอยากให้ท่านนั้นก็คือลองใช้สายตาอันแหลมคมของท่านนั้นมา จดจ่อแล้วก็ลงมาวิเคราะห์เจาะลึกดูนะครับนะในหน้ากล้องผมพยายามซูมให้ท่านได้เห็นรายละเอียดนะครับ เมื่อดูแล้วติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรห้ามเก็บข้อสงสัยห้ามเก็บปัญหากลับบ้านคนเดียวเด็ดขาดนะครับนะ อ่าก็หมายความว่าติดตรงไหนให้ถามตรงนั้นเลยนะครับนะ อ่าก็ให้โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับหรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมที่ผมบอกนะครับนะเป็นภาษาอังกฤษนะครับนะผมได้ บอกไว้เบื้องต้นนะครับ ท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า นะครับนะอันนี้เป็น ไอ ดี ไลน์ นะ ถ้าท่านชอบเล่มไหนท่านก็ก๊อปภาพนะครับหรือว่าแคปหน้าจอนะส่งมาที่ ไลน์ของผมนะครับนะแต่ท่านต้องแอดไลน์ก่อนนะ นะครับนะอยากจะชม อี พี นี้ครับอยากจะชมมีดเล่มนี้ครับอาจารย์ Nakarin นะครับมีภาพถ่ายนิ่งๆถ่ายเต็มๆให้ชมไหมผมมีภาพถ่ายทุกเล่มนะครับนะ อ่าเป็นภาพนิ่งที่ถ่ายให้ชมทุกเล่มนะครับเพียงแต่ว่าอยากชมเล่มไหนก็แคปหน้าจอมานะครับนะ อ่าพอผมทำไว้ทั้งหมดนะครับเจ็ดร้อยกว่า อี พี นะ อ่าที่สำคัญนั้นผมก็ได้พยายามรวบรวมความหลากหลายนะครับนะของมีด ครูบาอาจารย์ของเราโดยเฉพาะมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนั้น มีทั้งยุคต้นมีทั้งยุคกลางมีทั้งยุคปลายนะครับนะ ที่สำคัญมีดยุคต้นของหลวงพ่อเดิมจะมีหลากหลายรูปแบบนะก็เนื่องจากว่าในยุคนั้นสมัยนั้นยังไม่ได้ระบุนะครับรูปแบบที่ชัดเจน นะก็หมายความว่าใครจะอยากได้แบบไหนก็ไปสั่งช่างตีแบบนั้นนะเมื่อตีเสร็จปั๊บก็ไปนำถวายนะครับนะเอาไปถวายหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิมท่านก็ไปทำอธิษฐานจิตแล้วก็ทำการปลุกเสกให้นะ ครับ หลวงพ่อเดิมเนี่ยทำการปลุกเสกท่านจะไม่เหมือนหลวงพ่ออื่นๆนะครับนะ เพราะว่าจิตของท่านละเอียดมากนะจิตของท่านสูงมากนะยากที่จะหยั่งถึงนะครับ คนสมัยก่อนนะครับที่สำคัญนั้นวาจาของท่านจะศักดิ์สิทธิ์มาก นะ จับปุ๊บบอกว่าดีจับปุ๊บบอกว่าหายนะครับจับปุ๊บบอกว่า ไม่มีอะไรที่จะมาทำอะไรได้จบเลยนะครับนะ เพราะบารมีท่านสูงเอางี้ดีกว่านะ อ่านะครับท่านบอกว่าดีดีเลยนะ อ่านะครับนะ อ่าก็จะไม่ได้ไปทำการปลุกเสกแบบอ่าท่านอื่นๆนะครับนะอ่าเพราะวาจาของท่านนั้นศักดิ์สิทธิ์มากนะพูดคำไหนคำนั้นนะครับพูดสิ่งนั้นพูดสิ่งไหนเป็นสิ่งนั้นเลยนะอย่าให้ท่านได้พูดเยอะเลยทีเดียวนะครับ เอาล่ะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือยี่สิบสามกับสิบเก้าวินาทีนะครับนะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับ